สาธิตบอกแล้วก็บอกกล่าวว่ากีตาร์ แต่ละตัว มีการบำรุงรักษาดูแลยังไง การ set up ยังไง โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย วันนี้ผมมีกีตาร์สองตัว ซึ่ง ตัวหนึ่งเป็น กีตาร์ที่ set up ตามปกติตามท้องตลาดทั่วไป แต่อีกตัวหนึ่ง ก็คือ มันจะเป็นกีตาร์ที่ ถ้ามือใหม่ อาจจะปวดหัวนิดนึง เพราะว่า มันจะเป็นกีตาร์ที่ เป็นคันโยก Floyd Rose ที่มันสามารถเล่นได้กว้างกว้างขึ้น แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความที่ การ set up ลำบาก การยุ่งยาก การใส่สายแต่ละอย่าง คือมันยุ่งยากกว่ากีตาร์ปกติทั่วไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ ตัวปกติที่มาจาก ตัวปกติที่ กีตาร์ทั่วไปเขาเป็นกัน โอเค โอเค ตัวนี้ เป็นทรง Strat นี่ให้ดูก่อน เป็นทรง Strat ทั่วไปเลย การ set up ก็ง่าย ง่ายกว่า หนึ่งเลย นี่ หย่อง เห็นที่มันเป็นรูตรงนี้ก็คือ เป็นสาย ก็คือรูที่ให้สายมันลอดผ่านขึ้นมา แต่นี่ วิธีการใส่สายก็คือ เห็นรูตรงนี้ เห็นรูตรงนี้ไหม หกรู ก็คือ จากปลายสายสอดขึ้นมา มันจะทะลุออกตรงนี้ และทีนี้เราก็ ยิงยาวมาตรงเข้าลูกบิด และตรงตัวนี้พิเศษคือมันจะเป็นลูกบิดล็อกสาย มันจะช่วยอาการ ลดการพันรอบสายแล้วกันสายเพี้ยนได้ดี พอเราสอดเข้ามาปุ๊บ เราก็หมุนล็อก ล็อกสายเลย และทีนี้เราก็ตั้งสายได้ปกติเลย อย่างที่สอง เนื่องจากตัวนี้ผมเคยใช้สายเบอร์สิบ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เบอร์เก้า แล้วทีนี้คือปัญหาที่เจอคือว่า คอมันโก่ง พอเปลี่ยนสายเป็นสายเบอร์เล็กลง คอมันโก่ง และชุดหย่องตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวให้ดู ชุดหย่องตัวนี้ มันจะกระดกขึ้นเป็นแบบนี้ ตอนทีแรกที่ยังไม่ได้ set up มันจะขึ้นมาแบบนี้เลย อ่ะ แล้วทีนี้คือ พอกระดกขึ้นปุ๊บ intonation คอ fret พอเราเล่นปุ๊บอะ ถ้าหย่องมันกระดกขึ้นแล้วคอมันโก่ง สาย ที่มันผ่านตรงคอ สายนี้มันจะโด่งขึ้นมา ทำให้เราเล่นลำบากขึ้น แล้วพอเราล้วงเข้าไปเล่นโน้ตในใน มันจะเพี้ยนอัตโนมัติทันทีเลยถึงเราตั้งสายถูกแค่ไหนมันก็เพี้ยน อ่ะ ขั้นแรกพอเราใส่สายปุ๊บ นี่คือ รูขันคอ ให้เราส่อง เรามองจากตรงบิดตัวนี้ มองตรงไปถึงตัว ลูกบิดล็อกลูกบิดที่ทำการตั้งสาย ดูว่าคอมันโก่งหรือคอมันงอ ถ้าคอโก่งก็ เราก็หัก สอดหกเหลี่ยม ตัวนี้ อุปกรณ์คือนี่หกเหลี่ยม เราสอดแล้วหักมาฝั่งขวา หักมาฝั่งขวาตัวเรา อันนั้นคือคอโก่ง แต่ถ้าหักฝั่งซ้ายคือตั้งคอว่าคอมันงอ เราก็ตั้งให้มันตรง หลักการการตั้งคือ เราไม่ต้องมาแบบว่าพอเสียบปุ๊บเราต้องฟึดฟึดฟึดอย่างนั้นนะ อย่าทำนะครับ มันอันตรายจริงคอ เราค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนหักไปเรื่อยๆ แล้วก็เราก็ตั้งสายดูว่าคอตรงหรือยัง ถ้าตรงแล้วก็ โอเค ต่อมาก็ ชุดหย่อง ถ้าใครที่ใช้เป็นแบบสองเสาอย่างนี้ แต่คือไม่ได้ใช้ตัววิธีการเล่นคันโยกคือ เราไม่ต้องไปตั้งก็ได้ แต่แค่ว่าเราต้องขันสปริงตัวหลังเนี่ย ให้มันชิดแล้วมันติดแนบกับ body ไปเลย อันนี้คือมันจะง่ายง่ายกว่า แต่ทีนี้คือผมใช้คันโยกด้วยอะไรด้วย ผมก็เลยต้อง ตั้งสปริงใหม่ ขัน ขันตัวสปริงให้มันตึงแรงแรงต้านมันจะได้พอดีกับสายเบอร์เก้า แต่ตัวนี้ผมใส่สปริงสอง สองตัว เพื่อความนุ่มนวล แต่ถ้าใส่สามตัวก็คือ ใส่สามตัวก็คือว่ามันจะทำให้ที่ผมบอกทีแรกว่า body มันจะทำให้หย่องอ่ะมันจะชิดแนบกับ body โอเค และต่อมาที่เรามาดูกันความสูง ความสูงระดับของสาย ถ้าเราตั้งคอเรียบร้อยแล้ว ตั้งหย่องเรียบร้อยแล้ว แล้วมันสายมันยังสูงอยู่ นี่เรามา ขัน บุตรตรงนี้ ตรงอันนี้เขาเรียกว่า saddle เห็นรูน็อตสีดำตรงนี้ไหม ตัวนี้แหละ เราจะเราต้องใช้ตัว หกเหลี่ยมเบอร์เล็ก นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดู สักครู่นะครับ โอ้ยหยิบลำบาก นี่ หกเหลี่ยมตัวนี้ เบอร์นี้ แล้วเราก็สอดเข้าไปเลย ตามรู สอดแล้วหมุน ตามทาง ตามระยะความขึ้น ขึ้นลงของแต่ละตัว ให้มันพอดี balance กับ ทุก balance กับทุกสาย แล้วก็ balance กับตัวชุดหย่องด้วย อ่ะ โอเค นี่คือเบื้องต้นของกีตาร์ตัวนี้ แล้วการบำรุงดูแลรักษาคือ เราต้องทำความสะอาด fret ทำความสะอาดคอด้วย oil มันจะมีน้ำยาเฉพาะของมัน นี่ โอเค ตัวนี้ ผมใช้ตัวนี้ D'Addario Lemon Oil เอาไว้เช็ด fret เช็ดคอกีตาร์ ทำให้มันมีความชุ่มชุ่มฉ่ำดูสวยขึ้น แต่ตัวนี้ผมไม่ค่อย ตัวนี้คือผมเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรมานานแล้ว พอสมควร เนี่ย แต่คือขนาดตัวนี้เปลี่ยนสาย setup มานานเหมือนกันนะ แต่คอยังดำยังเงาอยู่ fret ยังเงาอยู่ ทุกคนถามว่าทำยังไงให้ fret มันเงา ทำยังไงให้คอมันเงา กันนี่แหละครับ ตัวนี้เลยอยู่ของ D'Addario และตัวที่สองคือตัวนี้ เป็นน้ำยาเช็ด body ให้มันเงา นี่ อันนี้คือเช็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เงาวิ่งเลย นี่ ขั้นตอนสุดท้าย <coughs> ก็คือการ balance pickup ความสูงต่ำของปิกอัพแต่ละตัว อยู่ที่ความว่าเราต้องการตำแหน่งไหนให้มันดังขึ้น เราก็สมมติผมอยากได้ตัวนี้ มันดังขึ้น ผมก็แค่ขัน ขันให้มันขึ้นมาอยู่ใกล้ๆสาย นี่ เนี่ยครับ แต่ถ้าขึ้นมาขึ้นมาใกล้สายเกินไปก็ มันจะ balance กับตัวอื่นยาก ถ้าสมมุติตัว single coil ตัวนี้มันดังขึ้น ดังกว่าตัวอื่น ดังกว่า humbucking อย่างนี้ มันจะ balance ยากแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่า แบบไหนถึงพอดี อันนี้คือมันอยู่เกี่ยวกับความชอบส่วนบุคคลด้วยว่าแต่ละคนอ่ะชอบ sound ว่า เอ้ย ผมต้องการให้ hum มันดังกว่า หรือผมต้องการให้ sing มันดังกว่า อย่างนี้เป็นต้น นี่ แต่ของผมอ่ะ เบื้องต้นอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ที่ผมเซตมา นี่ นี่ เบื้องต้นเลย แล้วตัวผสมก็คือมันจะ balance กันพอดี แล้วตัว bridge ก็มันจะหนาอ้วนไปเลย เนี่ย นี่แหละครับ เบื้องต้นสำหรับกีตาร์ Strat ทั่วไป การ setup อย่างนี้ก็เบื้องต้นเลย ทุกคนทำกันได้อยู่แล้ว แต่ปัญหาเดียวของนักดนตรีทุกคนเลยคือ จะปวดหัวกับกีตาร์คันโยกที่เป็น Floyd Rose โอเค เดี๋ยวผมให้ดูว่าเป็นยังไง อ่ะ นี่เลย นี่ นักดนตรี คนที่เป็นชาวล็อกสายปั่น ชาวเมทัลจะชื่นชอบมากตัวที่เป็นคันโยก Floyd Rose คันโยก Floyd Rose ก็คือมันจะเป็นคันโยกที่ เป็นคันโยกอิสระ เราสามารถดึงขึ้นได้ กดลงขึ้นได้ เล่นเทคนิคอะไรต่างๆ อย่างนี้ได้เยอะกว่าตัวนี้ แต่ข้อเสียมันคือ ใช้เวลาใช้เวลาในการ set up นานมาก ใครที่ใช้ใครที่ไม่คุ้นชินอ่ะ ถ้าเป็นมือใหม่แล้ว ต้องการฝึกหัดเล่นคันโยก ผมแนะนำให้ฝึกอะ Strat ก่อน เพราะตัวนี้มือใหม่ปวดหัวแน่นอน ขนาดผมใช้ Floyd Rose มานานเหมือนกัน แต่ผมยังไม่ค่อยแบบว่า ยังไม่ค่อยแบบว่าเซียนอะไรถึงขนาดนั้น แต่พอ set up ได้เบื้องต้น โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ารายละเอียดมีอะไรมั่ง หนึ่งเลย ฐาน Floyd Rose จะกว้างกว่าพวก Strat สอง Floyd Rose body จะเจาะรอบ Floyd Rose เป็นช่องเพื่อให้มันดึงขึ้นดึงขึ้นได้ด้วย สาม Strat ก็คือถ้า Strat ก็คือถ้าจูนสายก็คือจูนจากตรงนี้ปกติทั่วไป แต่ Floyd Rose สามารถจูนใช้ไฟล์จูนตัวนี้ได้ ในเมื่อที่เราตั้งสายเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราคิดว่ามันยังไม่ยังไม่ตรง เราก็มาจูนตรงนี้ซ้ำได้ เขาเรียกว่าไฟล์จูน อ่ะ Floyd Rose ทุกตัว จะมีตัวนี้เขาเรียกว่า lock nut lock nut มีหน้าที่คือการที่เราลอดสายเข้ามาตั้งสายเรียบร้อย พอเราเข้าตรง Floyd Rose จูนสายเรียบร้อยปุ๊บ เราต้องทำการล็อก ถ้าเราจะเล่นคันโยก เพราะถ้าไม่ล็อก เราโยกไป ใช้คันโยกไปโยกไปโยกมา หรือโยกแรงเกินไป สายมันจะเพี้ยน ยังไงก็เพี้ยน หรือร้ายกว่านั้นคือ ถ้าเราล็อกไม่แน่น ถ้าเราโยกขึ้น หรือโยกลงหนักๆ สายตัวที่มันลอดเข้ากับตัวหมุด Floyd Rose หลุดแน่นอน ไม่หลุดก็ขาดสองอย่าง โอเค <coughs> เทคนิคการตั้ง Floyd Rose เบื้องต้นเลย พอเราถอดสายออก ถอดสายออกหมดเลยนะครับ เราหาผ้าผืนหนึ่ง สอดเข้าใต้ Floyd Rose สอดเข้าไปเลย เพราะถ้าเราถอดสายออกหมดแล้ว แรงตึงของสปริงด้านหลัง ก็คือมันจะไม่มีละ หย่อง Floyd Rose มันจะจมลง จมลงในแผงนี้โดยอัตโนมัติเป็นทุกตัว เพราะฉะนั้นเราต้องหาผ้ามาสอดเอาไว้กัน กันว่า Floyd Rose มันจะตก จมลงไปปุ๊บแล้วพอเราใส่สายขึ้นมา แรงตึง แรงตึงของ Floyd Rose พอเราไม่ได้เอาผ้าสอดลงไปแล้วเราใส่สายอ่ะ ก็คือมันยังจะกดลงอย่างนี้ นี่ Floyd Floyd Rose ตรงนี้ใช่ไหม พอเราถอดสายออกมาปุ๊บ มันจะกดลงอย่างนี้ มันจะกระดกลง แล้วพอเราสอดสายเข้ามา สอดสายเข้ามา สมมติสายหกก็ได้ ที่มันเป็นรอบพันหนาสุดอ่ะ พอเราใส่สายลงไปปุ๊บ แล้วทีนี้เราตั้งสาย เราตั้งสายขึ้นมา ทั้งๆที่หย่อง Floyd Rose มันจมอยู่ พอเราตั้งสายปุ๊บ แรง แรงตัวสายหกอ่ะ มันจะตึงขึ้นเรื่อยๆ ตึงขึ้นเรื่อยๆ แต่หย่องพอเรา พอแรงตึงขึ้นมาใช่ไหม สายเดียว แต่ Floyd Rose มันยังไม่กระดกขึ้น สาเหตุนั้นอ่ะ มันจะทำให้สายหก รอบพันที่มันหนาเนี่ย มันจะค่อยๆปีออก ปีออก จนมัน พอเราไม่รู้ใช่ไหมว่ามันจะปีออกถึงตรงไหน เราหมุนไปเรื่อยๆ สายจะขาดโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้น แนะนำว่าให้หาผ้า ให้หาผ้าสอดแล้วให้หย่อง Floyd Rose มันจะอยู่ขนาดให้มันขึ้นมาขนาดเท่ากับ body อ่ะ รอบสอง ข้อ ข้อต่อไปคือ ชุด Floyd Rose การตั้งความสูงความต่ำคือตั้งตรงนี้ ตัวชุดเสาสองเสานี้ อย่างผมเนี่ยผมตั้งให้มันจมไปเลย ให้มันลงไปลึก ลึกพอสมควร เพื่อมันจะได้ action intonation มันจะต่ำลง อ่ะ รอบที่ อย่างที่สามคือ อันนี้คือน่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก ผมยังแบบว่าปวดหัวเลย ก็คือการตั้งสปริง ตั้งสปริงยังไง ให้มัน balance ตรงกับ body ให้เสามัน balance กันตรง อ่ะ อย่างแรกเลย เราต้องใส่สายก่อน แต่สายปกติ <coughs> การใส่สาย Floyd Rose จะไม่เหมือนกับกีตาร์ทั่วไป สาย แกะกล่องออกมา แกะซองออกมา สายมันจะยาวใช่ไหม พอเราคลี่ออก ฝั่งหนึ่งมันจะเป็น อ่า หมุด เป็นหมุดแบบนี้ โอ้ย เออ เป็นหมุดแบบนี้ และอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นสายที่มันเอาไว้ทิ่มขึ้นมา อย่าง Strat อย่างเงี้ย พอเราทิ่มขึ้นมาใช่ไหม มันจะเป็นปลายสายที่มันไม่มีหมุด แล้วเราก็หมุนเข้ากับไอตัวลูกบิดได้เลย แต่ Floyd Rose เราต้องสวนทางกัน เป็นหมุดตรงนี้ใช่ไหม เราก็สอดสายปลายสายที่ไม่เป็นหมุดอะสอดเข้ามาตรงนี้ช่องนี้ แต่ก่อนจะสอดเข้ามา เราต้องใช้หกเหลี่ยม ใช้หกเหลี่ยมขันเพื่อคลายตัวตัวล็อก saddle นี้ออกมาก่อน พอเราขันเสร็จปุ๊บ เราก็สอดสายเข้ามาตามหมุดแต่ละสาย พอสอดเข้าไปให้ลึกที่สุดแล้ว เราล็อก ล็อกให้สายมันไม่ขยับไปไหน อ่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็ตั้งสายได้เลย แต่การตั้งสายตัวนี้มันจะยุ่งยากตรงที่ว่า เราต้องตั้งประมาณหกหรือเจ็ดรอบ เพราะว่าพอเราตั้ง สมมติเราตั้งรอบแรกเสร็จปุ๊บ ใส่สายตั้งรอบแรกเสร็จทั้งหมดทุกสายแล้ว ตัวหย่องมันยังจมอยู่ เพราะมันยังไม่ได้เซ็ตตัวความแรงตึงของสาย รอบสองคือมันจะค่อยๆขึ้นมา ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ รอบสามเราก็ต้องตั้งอีกรอบนึงให้มันขึ้นมา balance กับ body พอมารอบสามตั้งขึ้นมาปุ๊บ ถ้าหย่องมันกระดกขึ้นอย่างนี้ กระดกสูงขึ้นมา เราก็ต้องมานั่งคลายตัวสปริงด้านหลัง ให้มันแบบคลายออกมา เพื่อให้มัน balance กับตัว body อ่ะ อย่างที่สี่ พอเราตั้งสาย ตั้งสายเสร็จปุ๊บ เราก็ล็อก nut เลย ล็อกเสร็จปุ๊บ แล้วเรามานั่งดูเครื่องตั้งสายอีกทีนึงว่า การจูนสาย มันตรงหรือยัง ถ้ายังไม่ตรงก็อย่างที่ผมบอกคราวแรกก็คือ เราใช้ไฟล์จูน ใช้ไฟล์จูนในการตั้งสาย นี่ โอเค การใช้ไฟล์จูนเสร็จปุ๊บ เราก็ลองเล่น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 เขย่าคันโยกดู เนี่ย ดึงขึ้นดึงลงอย่างเงี้ย ให้สายมันคืนตัว ให้สายมันยืด เพื่อจะได้ เพื่อจะสายมันจะได้คงตัวเร็วที่สุด อ่ะ ถ้าเราโยกแล้วมันยังเพี้ยนอยู่ เราก็คลาย ต้องกลับมาคลายอีกทีนึง คลายแล้วตั้งสาย ตั้งสายเสร็จคราวเนี้ย สูตรของผมคือ คลายสายเสร็จปุ๊บรอบ รอบแรกคือตั้งเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม ผมเล่นแล้วมันยังเพี้ยนอยู่ คลาย คลายล็อก nut ออกเลย แล้วผมก็เล่น กดลงอย่างเดียว กดลงอย่างเดียวเลยของผม พอมันเพี้ยนก็เราก็ตั้ง ตั้งตรงนี้ใหม่ แล้วเราก็มานั่งเล่น แล้วก็ตบลงตบลงอย่างเดียว ห้ามดึงขึ้นนะ เพราะถ้าดึงขึ้นปุ๊บ สายมันจะดีดออกตัว ดีดออกจากไอ้ตัวหมุด หมุด Floyd Rose ออกทันทีเลย เพราะฉะนั้นให้แนะนำให้กดลงอย่างเดียว สายเพื่อให้สายมันยืด แล้วบอดมัน balance เข้าอ่ะ ตัวคอตัว body ตัวหย่อง <coughs> ให้เรียบร้อย <coughs> ขั้นตอนต่อไปก็คือพอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราก็ล็อกเลย ล็อกเลย แค่นั้นแหละครับ แล้วมันก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย <coughs> รอบต่อมา เบื้องต้นในการ setup การบำรุงรักษาคือ มันเหมือนกับไอตัว Strat ตัวเมื่อกี้เลย ที่ผมบอกไปครั้งที่แล้ว แต่ตัวนี้แต่ตัวนี้คือ วิธีการขันคอจะขันอยู่ตรงนี้ช่องนี้ ตัว Strat ก็คือจะขันอยู่ตรงตูดนี้ใช่ไหมเนี่ยตัวตูดนี้ แต่ตัวนี้ก็คือมันต้องขันขันจากตรงนี้ มันเป็น standard ของกีตาร์ทั่วๆไปอยู่แล้วที่มันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ย อย่างที่สาม ตัวปิกอัพ เห็นได้ชัดเลยว่าตัวนี้กับไอตัว Strat แตกต่างกัน เพราะสองตัวนี้เขาเรียกว่า humbucking มันจะเป็น track คู่ humbucking ซึ่งตัวนี้มันจะให้ output ความย่าน ย่านหนา ย่านเบส ความแรงมากกว่าตัว Strat ซึ่งมันจะ balance ตั้งปิกอัพ ตั้งความสูงต่ำง่ายกว่าตัว Strat นะครับ ก็คือนี่เลยเหมือนกัน ตัวนี้กับน็อตสองตัวนี้เอาไว้ขันสูงต่ำนี่แหละครับ แล้ว ถ้าใครยังไม่รู้ว่า Floyd Rose มันจะแตกต่างกับไอตัว Strat ยังไง เดี๋ยวผมเล่นให้ดูว่ามันต่างกันยังไง ขอโทษนะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะเนี่ยแหละครับ เนี่ยแหละครับ Floyd Rose จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้า Strat โยกได้เหมือนกัน แต่มันจะโยกได้ไม่กว้างเท่า Floyd Rose เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูโอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยครับ เห็นได้ชัดเลยว่าพอผมเล่นแบบเทคนิค fuzz เนี่ยตบอย่างเงี้ย มันจะสู้พวก Floyd Rose ความนิ่ม ความคืนตัวสู้ Floyd Rose ไม่ได้ แต่ข้อดีคือมันจะมัน set up ไว แล้วมันสามารถใช้คันโยกได้ แต่ความนิ่งความเสถียร การเพี้ยนไม่เพี้ยน Floyd Rose กินขาด แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความลำบากในการ set up นี่แหละครับ นี่คือเทคนิคการที่ set up เบื้องต้นกีตาร์แต่ละตัว ถ้ามันมีประโยชน์ ถ้ามันมีประโยชน์ก็ขอขอบคุณมากนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยววันนี้จากกันจากกันแค่นี้แหละครับมาขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของผมในวันนี้ ขอบคุณจริงๆครับ บ๊ายบาย